โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ <laughs> ไม่ได้มารีวิวอะไรนะ แต่มาเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับ พอดีเครื่องบินนะครับ ใบใบพัดนะครับ โคตรคม พอดีผมอ่ะคือเครื่องบินยิ่งปีกใหญ่ๆเนี่ยแรงดีดมันโคตรเยอะนะครับ พอดีผมอ่ะ อ่าหมุนใบพัดนะครับ เพื่อที่จะแบบทำรอบอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ย มันเหมือนว่ารีโมทอะได้ทำการเปิดไว้อยู่นะ มันก็เลยดีดหัวเทียนอ่ะมันพร้อมจุดนะ แล้วทีเนี้ย ด้วยความที่สะเพร่านะครับ ถามว่ารู้แหละคนอื่นเตือนมาเยอะนะครับ พี่ในกลุ่มบอกว่าระมัดระวังนะ เพราะว่า ปีกมันเนี่ยค่อนข้างคมแล้วถ้าเกิดรีโมทเปิดหรือว่าหัวเทียนมันมีไฟอยู่เนี่ย เนี่ยทุกคนผมยังไม่ได้ปิดเลยนะ อ่า แล้วเวลาเราหมุนเนี่ย มันมันจะ มีมีไฟแล้วก็น้ำมันมันก็จะติดเชื้อเพลิงอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลย อ่าเป็นสาเหตุนะ บางคนบอก มึงยังมีหน้ามา <laughs> อัดคลิปเหรอ แต่ผมคิดว่าการเตือนแล้วก็ให้เห็นเนี่ย แบบเนี้ยมัน มัน คนจะได้แบบระมัดระวังมากขึ้นนะครับ เอาแล้วนะครับ เอฟ บี หนึ่งศูนย์เก้า เยอรมันเล่นผมแล้ว แสบเลยคราวนี้ คือบางคนก็โดนปาดขาก็มีนะ บางคนก็โดนปาดพวกข้อแขนที่เขาเล่าให้ฟังนะ ก็ไม่คิดว่าจะโดนกับตัวเองด้วยความสะเพร่านะครับ เครื่อง โอ เอส จุดสองห้า นะครับ อ่า เครื่องเล็กกว่าตัวที่มันบาดผมนะ อ่า เนี่ย มันจะหมุนง่ายกว่านะ แรง แรงดีดอะไรเงี้ย น้อยกว่า มันก็เลยอันตรายน้อยกว่า ยิ่งเครื่องใหญ่ยิ่งกำลังอัดการดีดกลับเยอะนะครับ ส่วนอันนี้เครื่อง อันนี้เป็นเครื่องจุด หนึ่งห้านะครับ อ่า การหมุนก็จะนิ่มกว่านะครับ เพราะลูกสูบมันเล็กนะ กำลังอัดมันก็จะน้อยกว่า มันก็หมุนได้ง่ายขึ้นนะ โอเคครับ บ๊ายบายนะครับ ขอตัวไปปฐมพยาบาลก่อน